คุณเจี๊ยบครับ
ว่าไงคะ
ผมเขียน grammar ก็เป๊ะทำไมคะแนน IELTS Writing ไม่ปังสักทีอะครับ
ไหนมาดูหน่อยสิว่าเขียนว่าอะไร อ๋อ อย่างประโยคนี้นะคะ Grammar ถูกก็จริงค่ะ แต่มีอยู่หนึ่งจุดค่ะ คือคำว่า a lot อันนี้เนี่ยในความหมายเนี่ยมันถูกต้องนะ แต่มันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นทางการ หรืออาจจะเหมาะกับภาษาพูดมากกว่า พอเวลาไปเขียนเนี่ยลองเปลี่ยนคำนี้นะคะ ให้เป็นคำว่า substantially ดูค่ะ
คุณเจี๊ยบครับ แล้วประโยคนี้ล่ะครับ
อ๋อ ประโยคนี้เหรอคะ big เนี่ยมันดูธรรมดาไปค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นคำว่า significant ดูสิคะ
คุณเจี๊ยบครับ แล้วประโยคนี้ครับ
ประโยคนี้เหรอคะ อ่ะ ลองเปลี่ยนคำว่า basic เป็น fundamental ส่วนคำว่า people ลองเปลี่ยนเป็น citizens ดูโปรกว่าชัวร์ค่ะ
ทำไมต้องเปลี่ยนศัพท์ด้วยครับ แค่ grammar ถูกไม่พอหรอ
ต้องจำให้แม่น ๆ เลยนะคะ เวลาจะไปสอบ IELTS Writing เนี่ย แค่ Grammar อย่างเดียวไม่พอค่ะ มันยังมีส่วนอื่นด้วย เช่น Task Response Coherence และ Vocabulary ค่ะ ถ้ารู้ศัพท์น้อย ต้องรู้ไต เริ่มต้นด้วยชีตนี้ค่ะ รู้ไต IELTS Writing Vocabulary เก็งคำศัพท์ ร้อย คำสำหรับการสอบ IELTS Writing พร้อมตัวอย่างประโยคและคำแปลทำให้รู้บริบทที่ถูกต้องค่ะ สนใจชีตทักแชทเลย บอกเลยชีตนี้ขายดีมาก
Open ดูเรียน เย้